วังพรหมแล้วครับแก้แบบไหนครับแต่ที่แน่ๆนี่ยาฉีดมาแล้วนะครับ5กำปั้นครึ่งแสนให้กับมุมแดงฟายัคครับเดินเร็วกว่าเดิม
เอาละครับทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดนะครับมีหมัดออกหมัดเยอะๆให้เดินให้เร็วเบียดเข้าไปปั๊มเข้าไป ฮุกซ้ายมาแล้วนะครับมีหมัดนำไปก่อนดูว่าเวลาชกนี่จะทิ้งทั้งตัวเหมือนกัน วังพรหมจะตกใจหรือเปล่านะครับรูปร่างดีจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงเกี่ยวแล้วโต้คืนนี่สวยเลยครับ
นะครับพยายามจะเล่นลูกหนักๆครับทางด้านของฟายัคครับแต่ว่าดูครับโอ้ซ้ายมาครับหน้าสะบัดเหมือนกันแต่ว่าต้องผ่านด่านนี่ครับดักแทงให้ได้แล้วครับจังหวะจะต่อยได้ที่โดนดักแทงครับ ฟายัคได้ต่อยครับแม่ต่อยได้แต่ว่าทางด้านของ วังพรหมนี่มีลูกดักแทงครับดูนายตรงนี้กดลงมาแล้วตีได้ไหม
เรียกว่า
โอ้อ้าวหักคอจิ้มน้ำพริก
โอ้แทงแล้วก็แช่โชว์เอาไว้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่าโดนบทหนักๆนี่จะไหวหรือไม่ไหวนะครับ พายักษ์นี่5 ยกแน่นอนเพราะว่าเตะได้เตะไปนะครับแทงได้แทงไปขอเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับชวนทะเลาะโอ้ยเอาละครับนิ่งไม่ได้เลยนะครับวังพรมนิ่งหยุดนิดเดียวนี่เป็นเรื่องครับ
ติดตัวแล้วครับตอนนี้ครับแทบจะวิ่งเข้าหาครับ
โอ้โหโอ้โห
แต่ดูครับแม่เดินเข้าไป ต้องยอมโดนก่อนครับจะทำได้ไม่ได้ครับจังหวะเอาคืนก็โดนหลักเหลี่ยมเข้ามาอีกครับจังหวะวงในแม่จะแทงซะหน่อยครับ
ยังอยู่ในเกมยังอยู่ในแผนทั้งสองคนแล้วครับฟายัคดีดูว่าจะเพียงปั๊มแต่ว่าดูครับด้วยวิธีการชกสไตล์การชกของเขาครับมีโอกาสเหลือเกินครับแม่อยู่ที่วังพรหมแล้วครับว่าจะตั้งรับได้เหนียวแน่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่ครับบังลี
ดูว่าวังพรมนั้นจังหวะฝีมือ ดีนะครับเหลี่ยมเชิงได้เปรียบเลยอยู่ที่การยืนระยะนะครับโดนหนักๆเบียดเข้าไปฝ่ายยักษ์นี่5
โอ้
ยกแน่นะครับอย่างที่เคยโชว์ฝีมือให้เราเห็นกันมาแล้วไฟที่แล้วถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้แต่ว่าชกแบบประทับใจแฟนมวยครับได้ลุ้นได้เชียร์ตลอด
เอาตื้อต่อครับตื้อต่อหมัดขวามาแล้วโดนดักแทงเข่าซ้ายคืนไปเอาสับครับ
เอาไปอีก ศอกมาโอ้
สับขวาไปครับฟายัค แทงเข่าซ้ายแล้วก็โต้คืนด้วยเข่า แทงซ้ายครับวังพรหมฟายัคเด้งคืนเอาแทงเข่าซ้ายแทงไปอีกแล้วครับโอ้โหยาวแหลมเหลือเกิน
เด้งไป เนี่ยครับในเมื่อมันหนีไม่ออกใช่ไหมหนีไม่ออกก็ต้องเสียบสู้แทงสู้ครับแทงของฟายัคครับดูครับแม่วังพรหมนี่กดแขนและแขนใช้ความยาวดักแทงแต่ว่าฟายัคพยายามจะเดินต่อยหมัดแต่โดนบังคับให้สู้ในด้วยเอ้ามีหมัดประทะไว้แล้วครับฟายัค
ดูจังหวะการขวางการไล่แทงนะครับโอ้โหไล่แขนและแทงเข่าของวังพรมนั้นทำได้ดีนะครับฝ่ายยักษ์นี่โดนไปเยอะแต่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเริ่มที่จะมีเบียด
โอ้เอา
อัดลำตัวบ้างแล้วนะครับทิ่มลำตัวทิ่มหน้าเบียดเข้าไปดูนะครับ
โอ้
ถ้าเดินช้านี่จะโดนจังหวะนี้นะครับเบียด
โอ้ โอ้ นี่
โอ้ยเอาชวนทะเลาะอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้ตรงนี้เอาแล้วครับเสียงเชียร์เริ่มมาแล้วครับฝ่ายยักษ์
แม่พลังในความพยายามมีเกินร้อยครับได้พยายามเอ้าบวกมาโอ้โห
ไหลเลยนะครับวังผมก็ไม่หนีนะครับยกนี้นี่ออกมาเดินขวางแทงขวางแทงดูเอาขยับเข้าไป
โอ้โหแม่ แรงดีเหลือเกินครับทางด้านของฟายัคครับแต่ที่วังพรหมครับยกนี้ต้องเดินแล้วเอาเดินแทงแล้วครับดูครับเดินแทงแรกแล้วมีหมัดมาเอาแล้วครับแบบนี้สนุกแล้วครับ มีนับมีน้องเห็นหรือเปล่าครับคุณเอก
อ้าวเดี๋ยวดูครับ วังพรหมเองก็แหมปักหลักตั้งเลยครับ ไปถอยเดี๋ยวโดนหมัดเอาแต่หมัดขวาเมื่อสักครู่ครับโดนเต็มๆครับหมัดขวาของฟายัคครับต่อยเข้าไปสับเข้าไป
โอ้ เอากระจายโอ้
สับเข้าไปแล้วครับวงในเด้งขวาครับวังพรหมพยายามแทงพยายามเสียบคืนไป
เรียกว่าชวนทะเลาะตลอดนะครับวังพรหมนี่หยุดไม่ได้เพราะฟายัคนี่ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับผู้พิชิตความเจ็บปวดเหมือนกันเลยครับไม่สนนะครับขยับไปนี่นะครับมีหมัดสลับด้วยวงในโอ้โหแต่ดูจังหวะการขวางแทงของวังพรหมนี่ทำได้ดีเลยนะครับแต่ละดอกนี่เล่นเอาฟายัคถึงกับ
โอ้โห
สถานไปทั้งตัวเหมือนกัน
แต่ด้วยรูปร่างและวิธีการชกของวังพรหมครับแม่ทำให้เกมครับของเขานี่ดูดีครับขณะที่ฟายัคเองครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับอาวุธของเขาคือ หมัดหนักๆแรงๆครับต้องไปใกล้ๆครับพอไปใกล้ๆแล้วแหมมันก็ต้องเสี่ยงแล้วครับที่จะโดนเข่าก่อนดูครับในคีบและตีวังพรหมเสียบฟายัคไม่ยอมครับดูครับพยายามจะไล่แขนตีสู้
พยายามอยู่ใกล้ๆพยายามเอาที่วงในครับวังพรหมครับ ไม่ให้อยู่ในระยะทำการของหมัดฟายัคขวานี้วืดวาดไปเข่าซ้ายเสียบคืนครับ ป้ายหน้าขวางหน้าแล้วแทงซ้ายครับ
ดูจังหวะการล็อกการขวางแทงนะครับโอ้โหวังพรมออกแต่ละดอกเอาแต่หมัดเริ่มมาแล้วนะครับ
โอ้ เอาเอา
ทีมงานนี่บอกให้ท้องด้วยหน้าด้วยเอาทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันดูจะเร่งได้หรือเปล่านะครับชุดนี้ในช่วง
เอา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  ยังไงยังไง
ปลายยกที่4แล้วนะครับต้องเร่งให้เร็วกว่านี้ยาชีพ 100,000 บาทยังรออยู่ครับ
โอ้เอาโดนอีก แม่ยกนี้ในช่วงผ่านนาทีแรกวันนี้ฟายัคเริ่มทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะนี้จังหวะสุดท้ายนี่แม่วังพรหมขวางไว้ครับได้ทรงยังไม่หยุดฟายัคลุยต่อทำศอกขวาเอาสับศอกขวาโอ้โหทั้งสับทั้งฟันทั้งงัดครับเสียบเข้าไป
หมัดศอกมาที่ไรได้ลุ้นได้เสียวทุกทีเลยนะครับแต่จังหวะนี้ครับ อ้าวลุกขึ้นมาลุยต่อลุยต่อหมัดขวาครับแข้งขวาหลุดเจอโดนทำโทษทันที
โอ้โหหลุดไม่ได้แล้วหลุดหลวมนี่โดนทันทีเหมือนกันวังพรมดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยอย่างที่บอกนะครับดูว่าได้เปรียบก็อยู่ที่ท่าทรหดการยืนระยะครับโดนบทหนักๆจะยุบจะย่นหรือเปล่าโอ้ ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมฟายัคทีมงานนี่บอกให้ต่อยท้องด้วยหน้าด้วยนะครับแต่ว่าโดนทีมทำลายจังหวะเอาไว้ออกซ้ายออกขวาไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้โอ้วังพรมมีหมัดหน้าคอยแย่อาวุธมวยนี่ก็ดูว่าจะหลากหลายเหลือเกินครับ
สิ่งที่ต้องชื่นชมก็
เอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อใน
ที่สุดท้ายครับคู่ที่2ช่วงที่2ครับ ทางออนไลน์ศึกเพชรยินดีครับเดินต่อครับฟายัค ชกแม่ต้องบอกว่าหัวใจนี่แข็งแกร่งเหลือเกินครับคะแนนความพยายามนี่เกินร้อยครับทะลุ5ดาวครับ แต่ต้องดูครับพยายามแล้วได้หรือไม่ได้ครับคำตอบก็อยู่ที่วังพรหมครับวันนี้ต้องให้เครดิตเขาแล้วครับ วางแผนวางหมากเดินเกมได้ค่อนข้างรัดกุมแล้วก็แม่เข้าทางเขาเลยครับวันนี้
วันนี้ฟายักษ์ต้องยกสุดท้ายครับ ต้องมองหน้าวังพรหมให้เป็นดีเจพีเพลงแล้วครับดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปากครับลุยเข้าไปครับ
วังผมนี่บอกว่า พอแล้วนะครับแต่ฟายักษ์นี่ไม่สนนะครับเบียดเข้าไปชนไปเรื่อยก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ดูว่าวังผมจะคุมเกมการชก เอาไว้หมดแล้วนะครับมั่นอกมั่นใจมีลูกถีบนะครับทำลายจังหวะออกซ้ายออกขวาทีพอเข้าในนี่ก็ล็อกเอาไว้เลยครับ
ยังมีเวลาครับ วังพรหมเองก็แม่หวังว่าเวลาจะหมดไปให้เร็วครับขณะที่ฟายัคเองครับ กับเงินรางวัลอาชีพ 100,000 บาทแล้วก็ความพยายามตรงนี้ครับนาทีกว่าๆได้ไม่ได้เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ก็ลุ้นให้กับฟายัคแหละครับให้ทำให้ได้อีกฝั่งก็เชียร์ทางด้านของวังพรหมแล้วครับว่าให้เตะให้อยู่ครับ
ใจไม่อยากต่อยใจจะขาดครับ ฟายักษ์แต่ว่าแหมดูครับ เข้าไปก็ทำอะไรลำบากครับ
เรียกว่าแพ้ชนะก็ สู้อย่างสมศักดิ์ศรีแหละครับ ความเป็นมวยอาจจะน้อยกว่าแต่ว่านี่แหละครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆพยายามจะเบียดเข้าหาต่อยท้องเอาเลยครับโอ้โหมาต่อยท้องนี่ทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันแต่ไม่ได้ต่อเนื่องนะดูโดนล็อกเอาไว้เลยครับ
ต้องทำดีๆแล้วครับทางด้านของวังพรหมครับอย่าไปจักกะจี้ไปแลกไปบวก กับทางด้านของฟายัคด้วยแล้วครับเมื่อสักครู่นี้มีจังหวะหนึ่งที่พยายามจะบวกเอาคืนครับ อาจจะเป็นช่วงโมโหแล้วครับ muaythai ครับมีหลายๆอย่างครับรายละเอียดต้องเก็บให้ได้ให้หมดแล้วครับ แต่จะก้าวเป็นยอดมวยครับเล็กๆน้อยๆตรงนี้นี่คือองค์ประกอบสำคัญมากครับ สิ่งที่น่าชื่นชมทั้งสองคนครับก็ต้องบอกว่าทำหน้าที่ได้ดีครับในแบบของตัวเองครับ วังพรหมก็ดูครับคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดครับใช้ความได้เปรียบของรูปร่างแล้วครับได้เป็นประโยชน์จริงๆครับวันนี้ขณะที่ฟายัคเองครับ แม่สิ่งที่เขามีเหนือนักชกคนอื่นๆคือหัวจิตหัวใจครับแล้ววันนี้เขาทำให้เห็นแล้วครับว่าเขายังพยายามอยู่ครับแม้ว่าเวลาจะเหลือเพียงน้อยนิดณตอนนี้ครับ
พยายามป้องกันตัวพยายามเก็บอาวุธเอาไว้ครับ ไม่ให้ฟายัคเจาะง่ายๆครับวังพรหมครับ ไม่เป็นเป้านิ่งคอยถีบคอยดักเอาไว้ครับเนี่ยกอดรัดเอาไว้ก่อนครับ
ก็เรียกว่า เสริมสร้างประสบการณ์กันต่อไปนะครับฟายัคความเป็นมวยจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าความตั้งใจนี่ความพยายามนี่ถือว่าเต็มร้อยแล้วครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆสู้จนวินาทีสุดท้ายขยับเข้าไปโอ้ดูวังพรม ชกไปนี่มองเวลาไปด้วยนะครับ เอาละครับ
ผลการแข่งขัน วังพรหมเดชสิงห์ใต้ นักมวยฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนน